คุณรู้ไหมว่า ในหนึ่งปี มี สามสิบเอ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย วินาที โลกของเรา มีน้ำหนักถึง หกพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านล้านล้านตัน ความยาวของปลายแขนและเท้าของเรานั้นเท่ากันจำนวนตรงข้ามและแต่ละด้านของลูกเต๋า จะบวกกันได้เท่ากับเจ็ดเสมอ เรากระพริบตาหนึ่งวันเท่ากับเราหลับตาสามสิบนาที โลกเราทุกวันนี้ถูกเรียกว่ายุคไลฟ์สไตล์เทคโนโลยี คุณรู้หรือไม่ว่า นอกจากการไหว้แล้วมือของเราใช้ทำอะไรมากที่สุดในแต่ละวัน คำตอบคือการโทรศัพท์และส่ง เอส เอ็ม เอส ที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงมากกว่า ยี่สิบ ปี และเข้าสู่ยุคสมัยที่เครื่องมือสื่อสารหรือที่เราเรียกกันว่าโทรศัพท์มือถือได้ก้าวเข้ามาเป็นปัจจัยที่ห้าอย่างสมบูรณ์แบบ ในโลกที่การสื่อสารและเทคโนโลยีวิ่งเข้าหากัน ภาพที่เห็นก็คือเทคโนโลยี ได้กลายเป็นสิ่งที่ติดตัวเรากันอยู่ตลอดเวลา แต่ทั้งนี้เพียงแค่การสื่อสารนั้นไม่ได้เป็นที่เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคอีกต่อไปแล้ว หลายๆสิ่งถูกควบรวมกัน ทั้งเทคโนโลยีการสื่อสารความบันเทิง และโลกของข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัด กลายเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในทุกมุมโลก และด้วยเหตุผลที่การสื่อสารนั้นง่ายต่อการเข้าถึงคนจำนวนมหาศาลโดยใช้เวลาเพียงสั้นๆนวัตกรรมเทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียที่ถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นทำให้รูปแบบและพฤติกรรมของการสื่อสารนั้นเปลี่ยนแปลงไปด้วย เมื่อมือถือ ไม่ได้เป็นเพียงแค่โทรศัพท์อีกต่อไป เพราะผู้บริโภคในปัจจุบันต้องการความสะดวกในการใช้อุปกรณ์สื่อสารในทุกๆมิติของการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนด้วยการฟังเพลงและเล่นเกมหรือการค้นหาแผนที่ในการเดินทาง และการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีจำนวนประชากรอายุ หก ปีขึ้นไปทั้งสิ้น ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านคน มีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ สามสิบแปดจุดสอง ล้านคนหรือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การใช้โทรศัพท์มือถือ กรุงเทพมหานครมีสัดส่วนของผู้ใช้มากที่สุด เจ็ดสิบเจ็ดจุ สามเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวนกว่า เจ็ดสิบ ล้านเลขหมาย เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง เจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ จากจำนวน หกสิบห้าจุดเก้า ล้านเลขหมาย เป็นบริการเติมเงินหรือ พรีเพด หกสิบสามจุดสี่ ล้านเลขหมาย คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ รายเดือนหรือโพสต์เพจ เจ็ดจุดสองสอง ล้านเลขหมาย คิดเป็น สิบจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ โซเชียลมีเดียที่มีอิทธิพลมากขึ้นในอนาคต คุณพร้อมรับมือกับมันแล้วหรือยัง แล้วจะทำยังไงเพื่อเข้าสู่โซเชียลมีเดียนี้นะเหรอ คุณคงไม่รู้ตัวหรอก แต่คุณใช้โทรศัพท์บนสัญญาณเครือข่ายคุณภาพ คุณก็ได้เป็นสมาชิกในโซเชียลมีเดียแล้ว มีคนไม่กี่คนบนโลก ได้สร้างเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เกิดมูลค่าอย่างมหาศาล คุณรู้จักเขาเหล่านี้ไหม ลองคิดดูว่า ถ้าทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือ เล่นเน็ต แชทกับเพื่อน แล้วเกิดรายได้ขึ้นในสังคมโซเชียลของคุณ นี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นแค่เอื้อมมือ กับโซเชียลเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งของคุณ อย่าใช้เทคโนโลยีการสื่อสารให้สิ้นเปลืองไปวันๆ เรากำลังเสนอโอกาสในการสร้างมูลค่าจากมัน เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิต และมอบกลับสู่สังคม แล้วร่วมเดินทางสู่ความสมบูรณ์แห่งชีวิต มุ่งสู่ความเป็น The Richer ตัวจริง